โจ้อดีตพนักงานคอลเซ็นเตอร์สายขยัน ดันโดนแก๊งคอลปลอมหลอกโอนเงินจนหมดตัว ฮัลโหลค่ะ นี่คุณโจ้ใช่ไหมคะ คุณมีพัสดุตกค้างจากศุลกากร ต้องจ่ายค่าปรับก่อนโอนคืนค่ะ โจ้งง พัสดุ เอ่อ ผมไม่ได้สั่งอะไรนะครับ แต่แต่กลัวโดนจับ เดี๋ยวผมจะทำให้เรียบร้อย เมื่อโจ้โอนเงินเรียบร้อย หน้าจอโทรศัพท์ก็โชว์ว่า บล็อกแล้ว โจ้ถึงกับกุมขมับ ซวยแล้ว เขาจึงร่วมมือกับป้าตุ้ม สายสืบอาสา กับเบียร์น้องแฮกเกอร์รุ่นใหม่ มาตั้งทีมจับแก๊งแสบ ทั้งสามวางแผนซ้อนแผนแฝงตัวปลอมตัวจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สุดฮาไปทีละคน ทั้งสามนัดประชุมวางแผน แผนซ้อนสาย จะปลอมตัวเป็นเหยื่อล่ออีกฝ่ายออกมา เบียร์ฮั้วกับเพื่อนแฮ็กเข้าระบบโทรศัพท์หาตำแหน่งต้นสาย ป้าตุ้ม ถึงฉันแก่แต่ก็ไม่โง่นะหลาน พวกเนี้ยมันต้องเจอเบอร์ลับของป้า เดี๋ยวจะซ้อนเบอร์ยังไงให้จับได้ไม่ให้รู้ตัวเลย เดี๋ยวรู้ เบียร์พูด โจ้ปลอมตัวเป็นคุณลุงเจ้าของบริษัทใหญ่ แกล้งคุยโอ้อวดเสียงดังให้แฮกเกอร์ปลอมได้ยิน แล้วแฮกเกอร์แก๊งคอก็หลงกลโทรมาหาเขา เบียร์ซึ่งแอบดักฟังได้ติดเครื่องบันทึกเสียง พร้อมด้วยป้าตุ้มที่ปลอมเป็นแม่บ้านใส่หูฟังลับ สวัสดีครับ คุณได้รับเงินเยียวยารอบใหม่ห้าแสนบาทครับ โจ้ก็โอนมาสิพ่อหนุ่ม พ่อมีเงินเป็นล้านแต่อยากได้ซะงั้น ป้าตุ้ม พูดจาขี้โม้แบบนี้ต้องเอาไม้เรียวฟาดแล้วล่ะ เบียร์เข้าถึงเครือข่ายดาร์กเว็บของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยใช้ท่อ วี พี เอ็น จากร้านหมูกระทะ ซึ่งมีคนแนะนำไว้ให้เขา เบียร์พบว่าศูนย์ใหญ่ของแก๊งอยู่ในโกดังร้างนอกเมือง อย่าให้รู้นะว่าแกอยู่ไหน เดี๋ยวฉันจะไปตามไปต้มให้เปื่อยเลย โอ้ย พูดแบบนี้ป้าหิวหมูกระทะเลยลูก ป้าตุ้มปลอมเป็นแม่บ้านทำความสะอาด ส่วนโจ้ปลอมเป็นช่างซ่อมสายสัญญาณเข้าไปในโกดังลับของแก๊ง เบียร์ก็แฮกระบบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามพวกเขาแบบเรียลไทม์ ถังน้ำป้าเป็น จี พี เอส เดินได้รู้หรือยัง โห แม่บ้านอะไรมีถุงมือติดกล้องด้วย ป้าตุ้มกับโจ้พบว่าคนที่โทรหลอกเขาคือน้ำขิง สาวเสียงหวานที่จริงๆแล้วก็คือบอท เอ ไอ ที่ถูกตั้งโปรแกรมจากบอสใหญ่ เบียร์ตัดเสียง เอ ไอ ด้วยการเปิดเพลงลูกทุ่งใส่สัญญาณเข้าไป สวัสดีค่ะ ฉันขอเสนอประกันชีวิต งั้นผมขอเสนอเพลงบัวลอยกลับไป แก๊งคอลส่งแชทลวงมาให้โจ้ว่าได้รับ เอส เอ็ม เอส จากธนาคาร แต่เบียร์ทำกับดักย้อนกลับ ทำให้เมื่อกดลิงก์ทีมสืบสวนสามารถแฮ็กมือถือของหัวหน้าแก๊งได้ โจ้ ครั้งนี้ขอให้พวกมันแชทแล้วพังเลย ถ้าไม่พังเดี๋ยวป้าจะส่งสติกเกอร์หัวหอมร้องไห้ไปถล่มพวกมันเลย ทั้งสามคนวางแผนล่อหัวหน้าแก๊งให้มาติดกับกลางโกดัง โดยให้โจ้ปลอมเป็นเหยื่อโอนเงินอีกครั้ง เบียร์ควบคุมโดรนกล้องบินถ่ายหลักฐานสด พร้อมให้ตำรวจที่แอบดักรออยู่เข้าจู่โจม ป้าตุ้ม รออะไรล่ะพ่อคุณ ป้าฝึกมวยไทยมาหลายเดือนก็เพื่อวันนี้แหละนะ โห ใครคิดว่าจะแพ้เพราะโดนกับป้าละเนี่ย หัวหน้าแก๊งยอมเปิดปากสารภาพว่ามีการร่วมมือกับบริษัทแฝงในระบบราชการบางแห่ง แต่ก่อนจะได้ข้อมูลเต็มๆ แฮกเกอร์อีกคนก็ส่งไวรัสเข้ามาทำให้ข้อมูลถูกลบ ผมจะพูดแล้วพูดแล้ว อ้าว ทำไมจอดับล่ะ โอ้โห เจอไวรัสอีกแล้ว พวกมันล้างรอยไว้หมดเลย แม้จะจับแก๊งหลักได้ แต่ยังมีเครือข่ายอื่นแฝงอยู่มากมาย โจ้ ป้าตุ้ม และเบียร์ จึงตั้งศูนย์อาสาแก๊งต้านคอลเซ็นเตอร์ มีเบอร์สายด่วนพร้อมรับสายจากเหยื่อทั่วประเทศ โจ้ วันนี้ผมไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้ว ใครจะโทรมาป้าตุ้มรับสายก่อนเลย สวัสดีจ้า โทรมาหลอกเหรอลูก ป้ากำลังอัดเสียงอยู่นะจ๊ะ จบแล้วนะคะ แผนซ้อนสายขอให้สนุกนะคะ